กฤษณะทัวร์ยกล้อ ผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด ร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เป้าหมายเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ เมืองไมซ์เพื่อทุกคน และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล สัปดาห์นี้ไปลงพื้นที่สำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล กันที่ตลาดร่มหุบในเมืองสมุทรสงคราม กับคณะผู้บริหารท้องถิ่น และการท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสงครามกันครับ
โอ้ คนเยอะมากเลยนี่มาดูนี่ Amazing สมุทรสงคราม ไทยแลนด์
ตลาดร่มหุบหรือตลาดแม่กลองที่บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นตลาดเสี่ยงตายกันนี่แหละครับแต่จะอย่างไรก็ตามครับตลาดแห่งนี้ก็ถือเป็นตลาดดังระดับตำนานอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยและดังไกลไปทั่วโลกโดยเอกลักษณ์ของตลาดชาวบ้านแห่งนี้ที่ตั้งขายกลางร่มกันแบบกลางรางรถไฟที่จะมีขบวนรถไฟวิ่งมาจากสถานีมหาชัยถึงสถานีแม่กลองและเมื่อมีสัญญาณแจ้งว่าจะมีรถไฟวิ่งผ่านบรรดาพ่อค้าและแม่ค้าทั้งหลายก็จะรีบเก็บกระจาดกระบุงตะกร้าและรีบหุบร่มที่กลางกันแดดกันอย่างรวดเร็วกระทั่งเมื่อรถไฟวิ่งผ่านไปแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็จะนำของมาวางขายกันต่อและกางร่มออกมาเหมือนเดิมพอรถไฟวิ่งมาอีกก็จะรีบหุบร่มกันแบบนี้ตลอดทั้งวันจึงกลายเป็นที่มาของชื่อตลาดร่มหุบแหล่งท่องเที่ยว Amazing Thailand ชื่อดังระดับโลกที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ
นี่ก็เป็นเส้นทางโครงการเชื่อมต่อความฝัน Amazing สมุทรสงครามนะก็จะต่อจากนู่นตลาดร่มหุบเลยก็จะมาวันนี้ทำเลทองเลยนะ
ไปสู่วัดนะ ครับ
แล้วทางเลี้ยวขวามือเราไปนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองเลาะแม่น้ำไปเลยแล้วก็จะไปสุดตรงวัดหลวงพ่อบ้านแหลมโอ้นี่เส้นทางสุดยอดเลยนะแล้วนี่เขาจะไม่ให้เขาไปเที่ยวจังหวัดอื่นเลยเหรอครับเนี่ย
และล่าสุดท่านนายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสงครามคุณสมชายตันประเสริฐก็ได้มีโครงการที่จะจัดทำเส้นทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากตลาดร่มหุบสถานีรถไฟแม่กลองเชื่อมต่อไปยังจุดชมวิวริมแม่น้ำแม่กลองและไปสิ้นสุดที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารหรือวัดหลวงพ่อบ้านแหลมโดยจะจัดให้เป็นเส้นทางอารยสถาปัตย์ที่มีทางลาดมาตรฐานเชื่อมโยงทั่วถึงทุกจุดและมีห้องสุขา Friendly Design สำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและคนที่ใช้รถเข็นเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยและส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอีกด้วยครับ
อันนี้คือคนทั่วไปอาจจะคิดว่าโอเคแล้วนะนายกนะแต่จริงเนี่ยมันชันเมื่อกี้วัดห้าสิบเซนต้องยาวหกเมตรใช่ไหมก็เนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่สามารถเข็นเองได้อ่านี่ตัวอย่าง เฮ้ย
จริงๆก็สมุทรสงครามเนี่ยเรามีจำนวนประชากรที่สูงอายุจำนวนค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอบจ.ก็มีโครงการเรื่องของการซ่อมแซมอุปกรณ์สำหรับผู้พิการแม้กระทั่งตัวสำนักงานของอบจ.เองซึ่งเป็นอาคารดั้งเดิมเนี่ยปีหน้าก็จะมีการปรับทางลาดวันนี้ก็ได้รับความรู้ว่าหนึ่งต่อสิบสองเพื่อที่จะกำหนดทางลาดให้กับผู้สูงอายุผู้พิการนะครับมาติดต่อราชการได้ก็เห็นโครงการของท่านนายกเทศบาลเมืองสมุทรสงครามนะครับท่านนายกสมชายเองก็มีแผนที่จะปรับภูมิทัศน์บริเวณริมแม่น้ำจากสถานีรถไฟเชื่อมมาถึงวัดเพชรซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งสองจุดท่านนายกเองก็มีแผนที่จะเชื่อมตรงเขื่อนริมแม่น้ำนะครับแล้วก็คงตรงนี้วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ผมว่าทางเทศบาลเองก็คงจะพัฒนาเรื่องของ Friendly Design เข้าไปเพื่อให้คนในพื้นที่เองนักท่องเที่ยวนะครับมันได้ใช้ประโยชน์ของพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยได้อย่างเต็มที่
ได้รับความรู้ฮะว่าหนึ่งต่อสิบสองได้รับความรู้แล้วก็จะปรับปรุงปรับปรุงถ้าหากว่าตรงไหนที่มันไม่ลาดมันลาดชันเกินไปเราจะประสานกับเจ้าของสถานที่
โครงการเชื่อมแหล่งท่องเที่ยวตลาดร่มหุบมาที่วัดบ้านแหลมนี่เราคิดว่ายังไงครับ
อ่าฮะ ใช่ครับ คิดว่าจะทำแลนด์มาร์คฮะเพื่อให้จุดมีจุดถ่ายรูปแล้วก็เดินมาเรื่อยฮะมาถึงวัดแล้วมาไหว้พระ
โอ้ระยะทางก็ไม่ไม่ไม่ไกลนะกำลังดีเลย
ไม่ไกลครับ ครับก็จะทำทางลาดให้มันให้ผู้พิการได้ใช้ประโยชน์สามารถเดินทางด้วยตัวเองได้
สำหรับจังหวัดสมุทรสงครามก็เป็นจังหวัดเล็กๆใกล้กรุงเทพนะคะ การเดินทางเข้าถึงสะดวกสบาย มีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวนะคะ มีอัตลักษณ์ที่เป็นวิถีแห่งเมืองสายน้ำนะคะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ประเพณี วัฒนธรรม วิถีชีวิตชุมชนริมน้ำ มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมทางน้ำตลอดทั้งวัน ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ สามารถเดินทางเข้าถึงได้ แล้วก็โดยสะดวกปลอดภัยนะคะ เป็นโรงแรมรีสอร์ท มีที่พักสำหรับผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุ ก็ขอเชิญชวนมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
เพื่อคนทั้งมวล
เย
เย้
้